เดือนนี้มีมากมายอะไรคานานา เดือน 11 ออกพรรษา
วิดีโอ
กินบุญบาน เดือน 12 ลอยกระทง
นี่เฮ็ด 19 นาที 19 นาทีตัดออก
ลำคลอง
เพราะว่า
รวมสมาน
19 นาที 19
ทำบุญประเพณี
เดี๋ยวบ่ได้ลง บ่ได้ลง คลิปสั้นลงเดียว จบลงนะครับ บ้านช่างแป้น ญาติธรรมบ้านช่างแป้นเฮาก็ถวายเศียรก็ได้จบลงแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ประมาณนี้ครับ วัดโพธารามบ้านช่างแป้นเฮามาร่วมผ้าป่าเพิ่นครับ มาถวายเศียรร่วมเพิ่นครับ มาฝ่ายทางนี้ก็ให้ญาติธรรมทางบ้านโคกครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ช่วยครับ นี่คือผู้ช่วยบ้านขอนแก่นเฮา มาร่วมบุญผ้าป่าตำบลคือกันครับ นี่คือว่าบุญใหญ่คือกันครับ ปีหนึ่งสิมีผ้าป่าตำบลมาตกแต่ละบ้านครับ ปีนี้ตกบ้านโนนสกวนเฮาครับ
มาเอา
บ้านเพิ่นกำลังตกแต่งต้น
คือว่าบ้านคนงามมาแล้วบ่เนาะ คนงามจะถวาย
เดี๋ยว เดี๋ยว วาด
เอามาพอดีเพื่อน
วาด
สวัสดีค่ะท่าน สส
นี่ครับ ต้นผ้าป่าเพิ่นกำลัง
อาจารย์ศรีสรรหาว่าซั่นเพิ่นว่าขอเสริมจักก่อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ้านคนงามเพิ่น
ครับ ความ
พวกท่านไปแล้วได้รอบหนึ่งในรอบสอง
จัดแต่งเรียบร้อยครับ ถึงศาลา
บ่นมัสการ
บำเพ็ญธรรมเฮาครับผม
เพราะว่าติดต่อโลด
นี่
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อรับฟังการขับร้องถวายเสียงทำนองสรพันยาจากทีมบ้านโคกศรีไทยอีกเทื่อหนึ่งนะคะ
เชิญเลยครับ
ก่อนชื่อว่า ออกพรรษาตักบาตรเทโวนะคะ เชิญท่านรับชมรับฟังได้แล้วจ้า
ครับ นี่คือญาติธรรมทางบ้านโคกสีไคเฮาครับผม มาถวายเสียงต่ออีกครับ สารพันยา พี่น้องญาติธรรมเฮาฟัง รอเวลาครับผม
จำพรรษา ที่เมืองอินทราอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงพระแท่นศิลาอาสน์ ใกล้ปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทวดา หลั่งไหล กันมา เป็นหลายแสนองค์ แล้วทรงแสดงธรรมเทศนา โปรดพระมารดา อยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงตอนนี้รอก่อน กลับมาย้อนกลอนสรพัน อาจารย์ผู้แต่งกลอนให้ฉันร้องเป็นกลอนสรพันก่อนไปโปรดพระมารดา กาลเวลาผ่านไปครบไตรมาส 3 เดือนให้จากกันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี 90 วันพอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษา แล้วนาพระเป็นเจ้าข้า ถึงวันเวลามาทำบุญร่วมกัน พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โอพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา เพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์องค์พระชาตายองค์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนดังปรางพระองค์ อาสาฬหะวันนี้สมหวังพระองค์เทศน์ให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ปีสิงหาเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัค ที่นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร บุญใดกุศลใดที่เราได้พึ่ง ควรคำนึงชาติก่อน
คือกิจกรรม ทอดผ้าป่าตำบลครับผม มื้อนี้คือวันที่ 8 ครับผม กำลังเตรียมพร้อมครับ ผ้าป่าแต่ละหมู่บ้านครับ กำลังขึ้นมา
กันไปทุกทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธา
เพิ่นก็เฮ็ดต้นมาทุกหมู่บ้านพี่น้อง คือว่าผ้าป่าตำบลประมาณนี้ครับ
ให้อายุยืนนานชั่วนิรันดร์เทอญ ขอลาแล้ว
ญาติธรรมก็ถวายเสียงไปเรื่อยๆ ครับ สารพัดญาติพี่น้อง
ขอให้ท่านนั้นจงสุขีสวัสดีกัน ทุกคนเด้อ
ครับ เสียงดีมากครับ <laughs> คือสารพันยาบ้านโคกสีไคเฮาครับ ได้หลายก่อนมื้อนี้เพิ่นครับ เก่งเก่งเก่ง สุดยอด เสียงดีครับ ดีมากครับผม นี่ก็คือบ้านสังแป้นครับ ของบ้านสังแป้น
ทดสอบ
เป็นต้นผ้าป่าครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ ญาติธรรมพี่น้องชาวบ้านต่างๆ นะครับ ในตำบลแวงของเราที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับ ในวันนี้ทุกหมู่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้านก็เดินทางมาถึงวัดพันประดิษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามกำหนดการนะครับ เวลา 10 นาฬิกานะครับ เมื่อญาติธรรมจากพี่น้องในหมู่บ้านในตำบลแวงของเรามาครบทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็จะให้ญาติธรรมทั้งหลายเนี่ยนำต้นผ้าป่าหรือว่าต้นเงินที่เรานำมาในหมู่บ้านของท่าน
ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
แห่รอบศาลาสามรอบนะครับ สามรอบพร้อมกันนะครับ
ไปเอาลงไปแห่ก่อน เพิ่นสิพาแห่ก่อนครับ ญาติธรรม เตรียมตัวเด้อครับ
ก็จะแห่รอบศาลาสามรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ขึ้นมา
ก็คือญาติพี่น้องกันครับ
ที่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศาลาพันประดิษฐ์ตรงนี้นะครับ
นี่คือป้าครับ
หลังจากนั้นนะครับก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน สส. ชัยมงคล ชัยรบนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต 5 ของพวกเรานะครับ ในวันนี้ ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับ ที่ท่านจะได้มาพบปะกับพวกเราพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่เราเลือกเข้าไปแล้วท่านไปใช้ชีวิตเป็น สส. อยู่ที่กรุงเทพ ไปเข้าสภา อำเภอสว่างแดนดินของเรา จะเป็นจังหวัดได้เมื่อไหร่หรือยังไง ความเคลื่อนไหวต่างๆ เรารอฟังจากปากของท่านนะครับ ท่านชัยมงคล เทียนลบ ต่อจากนั้นไปนะครับ บัดนี้ก็มีคนมาบอกว่าอยากจะมีสารพัน แต่มันได้กำหนดเวลาแล้วก็คงจะยุติเรื่องสารพันยะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากำหนดการของเรามันจะไปทับกันนะครับ มันจะไม่เป็นไปตามกำหนดเวลานะครับ มันจะไปกินเวลาอันอื่นนะครับ อันนี้ก็กราบขออภัยเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้นะครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับ พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ใครมีความสนใจอยากจะลงไปแห่ไหมครับ ไปแห่รอบศาลานะครับ นำต้นเงินต้นอะไรของพวกเราเนี่ย ไปแห่รอบศาลาสามรอบนะครับ เพื่อเป็นมงคลตามประเพณีนะครับ ที่เราได้ทำบุญทอดผ้าป่านะครับ เราจะนำต้นเงินหรือว่าต้นผ้าป่าของเราที่เตรียมมาเนี่ย ไปแห่พี่น้อง เอาไปแห่ซะก่อน
ครับผม ประมาณนี้แหละครับ ญาติธรรมเฮาก็สิได้แห่ต้นผ้าป่า
นะครับ ไปทาง
รอบศาลาครับผม
ต้นโพธิ์นะครับ
ไปแห่นำเพิ่น ท่านผู้ช่วยบ้านดอนแข็งครับ เพิ่นมาร่วมงาน
เราจึงขึ้นมาพร้อม
กันมาบ้านสังดูครับ
อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ฟังท่าน สส. ท่านจะได้
ย่างแห่นำหมู่ได้บ่ครับ
พูดคุยพบปะกับพวกเรา
คนแก่ครับ
ประมาณสัก 10
วัยสูงอายุทั้งสิ้นละครับ
เวลาของท่านน้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่อยู่ข้างล่างก็ดีนะครับ ที่อยู่โรงทานก็ดี ขณะนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องญาติธรรมทุกคนนะครับ ที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆ
ครับ ประมาณนี้ครับ ขอเชิญนะครับพี่น้อง ญาติธรรมผู้แข็งแรงก็ลงไปย่างแห่ต้นครับ แห่ต้นรอบศาลาเด้อพี่น้อง ผู้แข็งแรง ผู้บ่แข็งแรงก็นั่งรอครับ ครับ นั่งรอลูกหลานอยู่เทิงศาลาก็ได้ครับ
สามรอบนะครับ เวียนทางขวานะครับ
ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่คือ
ไปทางต้นโพธิ์นะครับ
มาทอดผ้าป่าครับ ตำบล
เสร็จแล้วครบสามรอบ
มาตกบ้าน
นะครับ ขึ้นมา
โนนสะขวัญเฮาครับ ปีนี้
นะครับ ที่
ประมาณนี้ครับ
ของพวกเราเนี่ย ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ 11 ปี คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่แตงครับ ก็
11 ปี
หนึ่งผู้นำบ้านสำแปนเฮา วัดโพธารามครับผม
มีทั้งหมด
ขาดเพิ่นบ่ได้ครับ ประมาณนี้
11 หมู่บ้าน หมู่บ้านที่ 1 ก็คือบ้านแวงนะครับ บ้านสุดท้าย
เตรียมความพร้อมพี่น้อง
บ้านโนน
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามา
เอาเด้อพี่น้องตั้งใจ
ก็สิได้ลงไปแห่ต้น
นะครับ อธิษฐาน
ครับผม ขอขอบคุณครับ ขอให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้อง
ทำบุญให้ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุอนุโมทนานำกัน
ตั้งอก
ทุกครอบครัวทุกคนครับผม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สวัสดีครับ
คุณพระรัตนตรัย